สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับขุมตาแหล่ Channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้เฮาก็ยังคงมาในประเด็นของน้องฮักแพงนะคะเพราะว่าแอดมินเห็นหลายคอมเมนต์ จากกรณีที่แอดมินเคยลงภาพลงคลิปนะคะของน้องฮักแพงที่เคยพูดถึงพี่อุ๋งอิ๋งนะคะเคยโพสต์แล้วก็ให้กำลังใจพี่อุ๋งอิ๋งในทุกเส้นทางนะคะในทุกๆด้านแล้วก็น้องก็ยังเอาตุ๊กตามาให้พี่อุ๋งอิ๋งนำค่ะ มีคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์นะคะจากพ่อๆแม่ๆ FC บางคนเพิ่นบอกว่าน้องฮักแพงสร้างภาพพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาเว้ากันในประเด็นนี้ค่ะว่าการที่น้องฮักแพงสร้างภาพแบบเนี้ย ผิดไหม นะคะเฮามาวิเคราะห์กันค่ะพี่น้อง สิ่งที่น้องฮักแพงสมมุตินะคะพี่น้องสมมุติว่าสิ่งที่น้องฮักแพงเฮ็ดเนี่ยมันไม่ได้มาจากใจจริงของน้องมันเป็นการสร้างภาพโพสต์ให้กำลังใจพี่อุ๋งอิ๋งบอกว่าเป็นกำลังใจให้ในทุกเส้นทางในทุกๆด้านอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นการสร้างภาพที่น้อง เอาตุ๊กตาไปให้พี่อุ๋งอิ๋งแอดมินถามแน่ว่าการสร้างภาพแบบนี้ส่งผลเสียอีหยัง ส่งผลเสียกับน้องฮักแพงไหมก็ไม่ ส่งผลเสียกับน้องอุ๋งอิ๋งไหมก็ไม่ส่วนคนที่มองว่าเรื่องนี้มันเป็นผลเสียก็คือคนที่อคติ เท่านั้นคนที่มีอคติกับน้องฮักแพง เท่านั้นพี่น้องซึ่งถามว่าเขาสนใจใน จุดนี้ไหมเขาแคร์ในจุดนี้ไหมที่ว่ามีคนอคติกับน้องแบบนี้เขาก็ไม่สนใจหรอกพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นการให้กำลังใจเป็นการเติมกำลังใจให้กันและกันเพราะว่าเขาทั้งสองคนเป็นศิลปินอยู่ภายใต้องค์กรเดียวกันภายใต้การดูแลของพ่อโจทั้งสองคนแล้วถามว่าถ้าสร้างภาพเพื่อ อยากมีแสงอยากมีกระแส แล้ว ถ้าน้องอยากมีกระแสจริงๆอยากมีแสงจริงๆแล้วมาเกาะแสงจากพี่อุ๋งอิ๋งน้องผิดไหมน้องก็บ่ผิดพี่น้องแอดมินเคยเว้าไปแล้วเขาสองคนอยู่ ในองค์กรเดียวกัน คนหนึ่งมีแสงอีกคนหนึ่งบ่มีแสงเขาก็ดันกันมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดา เขาอาศัยพึ่งพากันและกันมันสิเป็นอีหยังองค์กรเขาแหม เขาจะทำอะไรก็ได้ถ้า มันผิดแน่นอนถ้าสิ่งที่น้องฮักแพงทำแล้วพ่อโจบอกว่าผิดพ่อโจห้ามฮักแพงห้ามเข้าใกล้พี่อุ๋งอิ๋งนะฮักแพงห้ามโพสถึงพี่อุ๋งอิ๋งฮักแพง ห้ามมีรูปร่วมเฟรมกับพี่อุ๋งอิ๋ง ถ้าเป็นสิ่งที่พ่อโจห้ามอันเนี้ยน้องฮักแพงผิด เพราะอะไร เพราะวงของบอสโจเพิ่นเป็นคนลงทุนการบริหารบอสโจเป็นคนจัดการเพิ่นเป็นคนวางแผนต่อไปข้างหน้าจะเป็นอะไร step 1 step 2 step 3ไม่มีใครรู้ว่าบอสโจจะทำอะไรเพราะฉะนั้นคันสิ่งที่บอสโจห้ามก็คือเพิ่นวางแผนเพิ่นมีแผนอยู่แล้วว่าสิเฮ็ดจังซั่นจังซี่ ถ้าน้องฮักแพงฝืนคำพ่อโจอันนี้น้องฮักแพงผิดค่ะแต่นี่ พ่อโจไม่ได้ห้ามค่ะพี่น้อง พ่อโจเพิ่นเห็นด้วยเห็นดีเห็นงาม เพิ่นดีใจที่ลูกทั้งสองเพิ่นฮักกัน เพิ่นดีใจที่ศิลปินเขารักกัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกันด้วยซ้ำ มีแต่คนนอกล่ะพี่น้อง แอดมินก็บ่เข้าใจคือกัน การที่เด็กสองคนเขารักกันดีอะ เป็นหยังต้องมีคำนั้นคำนี้ เป็นหยังต้องว่าสร้างภาพ ถ้าสร้างภาพมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ก็สร้างไปโลดพี่น้อง คือเฮาสร้างภาพเฮ็ดความดีนั่นล่ะ บางคนสิให้ทานแหน่ สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ให้อาหารปลาแหน่ ปล่อยนกปล่อยปลาแหน่ ก็ยังถ่ายรูปพี่น้อง ถ่ายรูปลงให้คนรู้ ก็ยังได้อยากได้หน้า อยากได้ภาพ อันนั้นก็สร้างภาพคือกันล่ะ แต่การสร้างภาพของเรา ถ้าทำไปแล้วบ่มีผู้ใดเดือดร้อน ก็เฮ็ดไปโลดค่ะ แล้วการที่น้องไปเกาะกระแสพี่อุ๋งอิ๋ง น้องก็ไม่ผิดค่ะพี่น้อง แอดมินเว้าหลายเทื่อแล้วเนาะ ว่าเขาอยู่ในองค์กรเดียวกัน ยูทูบเบอร์บางคน เขาบ่ได้เกี่ยวอิหยังกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีหนำซ้ำบอสโจสั่งห้ามเล่าข่าว กะยังพยายามพาดพิงถึงเขา กะยังพยายามกล่าวถึงคนในองค์กรของเขา เพื่ออะไร ก็เพื่อหาแสง คุณลองไปเว้าคนอื่นติล่ะ คนที่บ่มีแสง ก็บ่มีคนเบิ่ง เนี่ย คนนอกก็ยังมาแสวงหาผลประโยชน์ มาหาแสงกับคนในองค์กรเพิ่น บ่ว่าจะเป็นน้องฮักแพง บ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง กล่าวว่าร้ายน้องฮักแพงเพื่อเรียกยอดวิว เนี่ย อันนี้ก็ยังมาหาแสงนำเขา ทำไมไม่ไปว่ายูทูบเบอร์พวกนั้น เป็นหยังคือต้องมาว่าน้อง และยูทูบเบอร์บางคนก็พยายามสร้างภาพบอกว่าฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งจั่งซั้นจั่งซี้ แต่จริงๆ แล้วฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพราะผลประโยชน์ เพราะยอดวิวพี่น้อง น้องทั้งสองเป็นคนในองค์กรเดียวกัน เขาไปมาหาสู่กัน ฤดูกาลที่แล้วเขาก็ได้ขึ้นวงหนึ่งนำกัน แล้วทำไมเขาเป็นเด็กค่ะพี่น้อง พี่น้อง เด็กน้อยก็คือเด็กน้อย เขามีชีวิตในวัยเด็ก เขาต้องมีเพื่อนเล่นค่ะพี่น้อง มันเป็นธรรมดาค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งก็คือบนเวทีโอเค เป็นธิดาลำเพลินดาวรุ่ง แต่ว่าหลังเวที หลังจากถอดบทบาทนั้นออกแล้ว เขาก็คือเด็กธรรมดาคนหนึ่งค่ะพี่น้อง เขาก็อยากมีหมู่เล่นคือกัน เขาก็ธรรมดาคือชีวิตวัยรุ่นทั่วไป คือลูกหลานเฮานี่แหละพี่น้อง อยากเล่น อยากมีหมู่ อยากนั่น อยากนี่ อยากมีตุ๊กตา อยากเว้านั่นเว้านี่นำหมู่ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ น้องฮักแพงคือกัน เขาก็น่ารักสมวัยเขาล่ะค่ะ เขาก็ดื้อก็ซนตามวัยของเขาล่ะค่ะพี่น้อง อย่าไปคิดอีหยังหลายเนาะ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ